สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel คำแพงสวัสดีจ้าก่อนลูก แล้วค่อยกิน กินอะไร สวัสดีจ้าด้วยกินชมเฮ้ยกินชมติ กินมะม่วงจ้า เอฟ ซี ว้าวมะม่วงเบา น้ำลายเหยย มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะคำแพงก็กินเหรอคำแพงก็กินชมเหรอ
ถุง
ชม ชมอะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยว ทั้งส้มทั้งเปรี้ยว <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเปล่าแซ่บหรือเปล่าแซ่บบ่หืมตอบหน่อยนี่ค่ะ
แซ่บ
คลิปนี้แม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะฮานอยของสามเซียนสี่เซียนนะคะ ว่าจะได้ตัวใด เออ ยุ่งชม
สมหูอยู่หูอยู่กินเลยกินเลย
คุณ เรียกอันเอยุงมากินสม เอาเรียกไผอีก เรียกย่าด้วยมากินส้ม
ทู
เรียกย่าด้วย
ย่าย่าย่า
<laughs>
come
เออชม เอากินทั้งสมกินทั้งนม เอาสิกินอันไหน เก่งหลายยืนขึ้นหน่อยสวยจังเลยคำแพงสวยมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ ผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ใดเซียนใดเด็ดๆ ประจำช่องน้องคำแพง channel คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้าเนาะ <coughs>
เยอะเยอะ
เยอะเยอะอะไรเยอะ เออเยอะ <laughs> อับเอียเสียบสะบจำอีหยังหันจำอะไรโอ้จำน้ำตาล
เละ
เอาบักม่วงจำน้ำตาลติสมผสมหวาน
ต่ำ
จำกินนั่นเบิดหันขี้แตกเลยติ
ขี้แล้วครั้งหนึ่ง
จังแมนคักคำแพงแกงส้มฝาก เอฟ ซี ทางช่องอุดหนุนครีมเนาะครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทแถมลอตเตอรี่ให้เด้อจ้าเนาะฝากอุดหนุนด้วยใกล้เลข
เยอะ
มือจะออกแล้วลอตเตอรี่มามารับลอตเตอรี่ไปลุ้นกันค่ะ
เยอะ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 
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์จ้าเยอะเยอะเยอะ
เยอะ เยอะเยอะ
จ้าเยอะเยอะอ้าวเยอะแล้วทำไมต้องทิ้งด้วยเอาไว้เก็บไว้ให้แม่กินฝนเก็บไปล้างเสียดายของดีมีน้อยนี่ค่ะคำแพงแกงส้มวุ่นวายสายสมอนก็อยู่นี่หมดเลย ไปเบิ่งตัวเลขนั่นกันดีกว่าเนาะอะไร เดี๋ยวเปิดไฟก่อนค่ะ ไฟมืดเนาะ เปิดไฟก่อนค่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ตัวเลขของพี่พหัส นี่ไง ฮานอย ปู่สี่ศูนย์ก็มาแล้ว นี่เอาของปู่สี่ศูนย์กับเลขนี้ที่มาก่อนเนาะ
อะไรจ๊ะ ฮะ จะทำยังไงทำไมทำอย่างนั้นล่ะ คนสวย ไม่สวยวะ
นี่ค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ค่ะ ได้มาแปดสองหนึ่งจับคู่แปดสองแปดหนึ่งสองหนึ่งอะไร เอาออกทำไมสุดสวยน่ะ เอาออกทำไม ชูชูออกออกไม่เอาออกลูกไม่เอาออกมันสวยแล้ว
ไม่ออกสวยแล้วสวยแล้ว
คุณพหัสฟันธงให้หน่อยวันนี้ วันแรกห้านอยสามนอย
วันแรก โอ้วันแรกมันไม่ไม่รู้ไม่รู้
วันแรกไม่รู้เนาะ
เอาไปเก็บลูก
ไม่มั่นใจเนาะวันแรก
ใส่นี่บ่
นี่ค่ะ
เก็บเก็บซื้อมันใส่นี่ละไปเก็บชุดไปไป
<coughs> แคป
ไปชุดไป
เลขมีที่มาหาน้อยวันนี้ได้มาแปดสองหนึ่ง มาตัดเล่นก็ได้แปดสองแปดหนึ่งสองหนึ่งเนาะ มาเบิ่งของปูสี่ศูนย์ค่ะ ปู่สี่ศูนย์ให้มาค่ะฮานอย วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเจ็ดค่ะ จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ
เอาไปซักไป
เอาไปซักไป นี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยวันนี้ของปู่สี่ศูนย์ได้มาวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งรองเจ็ด จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งสองและหนึ่งเก้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาของปู่สี่ศูนย์และก็เลขมีที่มาฮานอยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อของสามเซียนเนาะค่ะ ว่าวันนี้จะได้ตัวใดกันแน่ค่ะ ได้แล้วมาต่อกันค่ะ มาต่อที่แนวทางเนาะฮานอยของพี่พหัส วันนี้ให้วิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองสาม จับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองแปดสองเก้า สามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้า เน้นที่สองหนึ่งสองสามสองแปดแล้วก็สองเก้าเด้อค่ะ แนวทาง ฮานอย วันนี้เปิดตัววันแรกเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ วิ่งลูดบนล่างสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองสาม จับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองแปดสองเก้าสามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าเน้นที่สองหนึ่งสองสามสองแปดแล้วก็สองเก้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ มาต่อของเซียนโคราช
เนี่ยทำนี้เลยเนี่ย ดู
ฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งรองศูนย์ค่ะจับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นที่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ แนวทาง
วางนี่แหละรถไม่ต้องกิน เออ
ฮานอยของเซียนโคราช
อย่าท่วง
วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับศูนย์ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองศูนย์ค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้วเนาะ ไปต่อของ เซียนเชียงใหม่ วันนี้ค่ะวันนี้ ของเซียนเชียงใหม่ฮานอยให้วิ่งลูดสามกับสี่ค่ะตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่สาม รองสี่เนาะ จับคู่ให้สามหนึ่งสามสองสามสี่สามหก สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าแล้วก็สี่หกค่ะ เน้นที่สามหนึ่งสามสองสามสี่แล้วก็สามหก ทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงเนาะแนวทาง ฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสามกับสี่ ตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่สามรองสี่ จับคู่ให้สามหนึ่ง สามสองสามสี่สามหก สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าแล้วก็สี่หก เน้นที่สามหนึ่งสามสอง สามสี่แล้วก็สามหกค่ะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอน้ำกันเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาสามเซียน อะไร อะไรแม่ทำงานอยู่ แคปหน้าจอแนวทางฮานอยสามเซียนค่ะ ประจำช่องน้องคำแพง channel ค่ะสามเซียนเด็ดๆเนาะหลายๆคนที่รอท่าก็ได้มาให้แล้วเนาะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ
ป้าป้า
ไอ้หยังล่ะคำแพง
ป้า
อาปาปี้อาปาป้าอีหยังล่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคำแพงแกงส้มตัวยุ่ง
มามา เป้า เป้า
กระเป๋าใช่
เป้า
ใช่กระเป๋ามีกระเป๋าด้วย
เป้า
เอามาเบิ่งคำแพงนี่ค่ะ ตัวยุ่ง สุดท้ายท้ายสุดคำแพง ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ วันนี้วันแรกของฮานอยเนาะหลังจากหยุดมาสี่มื้อนะคะ เอฟ ซี วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยรวยปังๆเด้อแตกสามนอยแตกบนแตกล่างไปเลยเนาะค่ะคำแพงสวัสดีจ้าก่อนบ๊ายบายหน่อย สุดท้ายแม่เพ่นก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่เข้ามาให้แนวทาง และขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจทุกๆวันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะคำแพง สวัสดีจ้าก่อน จ้า ยิ้มหวานด้วย